สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ผ่านแถว ถนนวิทยุนะครับ จริงๆสะพานตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นอยู่แต่ว่า ถือว่าเป็น landmark ที่น่าสนใจมากนะครับสะพานนี้ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเป็นสะพานเขียวสีเขียวเนาะเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง สวนลุมพินีนะครับ กับ สวนเบญจกิตินะครับเชื่อมระหว่างถนนวิทยุและก็ลุมพินีนะครับ คลิปที่ผมถ่ายนี้ประมาณน่าจะ สองสาม เดือนที่แล้วครับเพิ่งมีโอกาสได้เอามาลงเพื่อนๆดูนะครับ แต่เพื่อนๆที่ที่ได้ไปแล้วก็คงจะชอบเพราะว่าเป็น landmark คือด้านด้านซ้ายและขวาเนี่ยมันจะผ่านชุมชน บ้านนะครับของของของชาวบ้านแถบนั้นนะครับ เราก็จะเห็นทั้งวิวทิวทัศน์นะครับ แล้วก็ ด้านบนของ สะพานนะเพื่อนๆก็จะมีเลนของจักรยานแล้วก็เลนคนวิ่งนะครับช่วงที่ผมไปก็คนเริ่มบางขึ้นแล้วเพราะว่า น่าจะประมาณเก้าโมง แปดเก้าโมงอากาศเริ่มร้อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะมีแล้ว นัก ออกกำลังกายก็จะวิ่งบ้างไทยบ้างต่างชาติบ้างนะครับ ด้านขวามือก็จะมีตึกนะครับซึ่งขอบของสะพานเนี่ยเขาก็จะมีที่กั้นอย่างดีนะครับเพื่อนๆก็จะมีร่มเงา ของต้นไม้สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผม ตัวผมเองนะครับเป็นครั้งแรกจริงๆคือเห็นเพื่อนๆหลายคนลงคลิปแล้วผมก็ ยังไม่มีเวลาที่จะไปจริงๆเพราะว่าเอาตรงนะผมพูดตรงๆผมไม่รู้จักนะครับอย่าว่าผมผมผมเอ่อผมไม่คือคือคืออย่าเพิ่งว่าผมนะผมไม่รู้จักจริงๆจนมา search Google นะครับเพื่อนก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อมันก็ไม่ไกลจากบ้านผมนักเนี่ยครับเพื่อนๆคือก็จะด้านขวามือเราก็จะเห็นบ้านนะครับของ ชาวบ้านพี่น้อง ชาวลุมพินีแล้วก็วิทยุนะครับ เป็นบ้านทั่วไปบ้านชั้นเดียวแล้วก็ไกลๆก็จะเป็นตึกอาคารพาณิชย์ต่างๆซึ่ง ก็ผมก็ว่า เป็นเป็นที่โอเคมากเลยนะครับคือนับวันผมมีความรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะยังไม่ถึงขนาดญี่ปุ่นหรือว่ายังไม่ถึงขนาดเอ่อไต้หวันนะแต่ผมมีความรู้สึกว่าจุดแบบนี้มันเริ่มเยอะมากขึ้นมากขึ้นนะครับในประเทศไทยซึ่งมันบ่งบอกถึงว่าประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าจุดออกกำลังกายแล้วก็อย่างสวนสาธารณะก็คือเป็นจุดของโอโซนนะครับ เมื่อเบื้องต้นตะกี้เห็นไหมครับเป็นเป็นวัดแล้วก็ตรงข้ามวัดก็จะมีมัสยิดนะครับซึ่ง สวยมากๆเลยนะครับ ก็ผม แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสวันหยุดนะครับ ก็อาจจะไปเช้าๆหน่อยเพื่อแดดจะได้ไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าหนาว แต่กรุงเทพก็อาจน่าจะอบอ้าวอยู่นะครับ เพื่อนๆลองไปออกกำลังกายดูไปเป็นครอบครัวก็ได้แต่อย่าลืม Social Distancing นะครับ ใส่แมสกันบ้างนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามช่องตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับเพื่อนๆ หวังว่า เอ่ออีกไม่นานผมจะมีคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม